น้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขอเชิญปู่พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้มาประมาทพลาดพลังขออัญเชิญคุณครูที่หนหลังเดชะคุณครูที่ใบเดินลำคุณครูอยู่ในถ้ำขอให้ท่านทั้งหลายจงอวยพรใจแก่ข้าพระเจ้าพราหมณ์เทพเจ้าพุทธังพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิทธิประสิทธิพระวันตุเม เทติปิโสภควา สิบนิ้วของข้าพระเจ้าจะย่อยกขึ้นนมัสการต่อคุณพระพุทธคุณนางพระธรรมคุณนางพระสังฆคุณนาง พระศรีรัตนตรัยแก่พระครูอุปัชฌายะอาจารย์เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกียรติเก้าเกศา ของข้าพระเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการข้าจะขออัญเชิญพระพุทธองค์ผู้ทรงประสูติพระวินัยพระอภิธรรมกรรมฐานพระธรรมมูลแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์และพระปิฎกกันไตร ข้าจะขอเชิญพระเตมีใบพระเจ้าฟ้ามหาชนกพระโพธิสัตว์และพระพุทธสิงห์ข้าจะขออัญเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมการพระโมคคัลลายานพระสารีบุตรข้าจะขออัญเชิญพระกุกุสันโธ พระโกนาคามโนพระกัสสโปพระโคตมะโนพระสากยมุนีพระอริยโคตมะข้าจะขอเชิญพระบรรทมพนารอดยอดพระตันนังอัตตะอรันตังสัมมาสัมพุทธญาณข้าจะขอเชิญพระสวนสามปิตาเป็นสาลอาจพระมุนีนาถศาสดาพญาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตรีข้าจะขอเชิญพระมหาฤาษีแปดหมื่นสี่พันองค์อันเที่ยวจงกรมอยู่ในป่าหิมพานต์ข้าจะขอเชิญพระจันทกุมารประธานพุทธดาบสแปดหมื่นพระองค์อันนั่งสมาธิภาวนาอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ข้าจะขออัญเชิญพระไตรสรณคมพระสุวรรณเสนพระสุเมรุราชพระธาตุเกศแก้วจุลมณีข้าจะขอเชิญพระปัจเจกโพธิท้าวศรีสุโธทนะและพระนางสิริมหายาอันเป็นพระบิดามารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าสีธาตุชาติอันเป็นสุดข้าจะขอเชิญพระสยามเทวาธิราชปารัตนโกสินทร์ข้าจะขออัญเชิญ พระมหามณีรัตนแก้วมรกตทรงประติมากรบวรสถิตวัดศรีรัตนศาสดารามข้าจะขอเชิญหลวงพ่อโสธรวรารามมหาวิหารฉะเชิงเทราข้าจะขอเชิญเอาหลวงพ่อพระพุทธชินราชพระโฉมงามองค์อาจคู่เมืองพิษณุโลกข้าจะขอเชิญเอาหลวงพ่อพระสุขหลวงพ่อพระเสริมหลวงพ่อพระไสยและหลวงพ่อองค์ตืออันคู่เมืองหนองคายข้าจะขอเชิญเอาหลวงพ่อนาคอันคู่เมืองอุดรธานีตลอดทั้งเมืองบนเริ่มต้นด้วยท้าววิษณุกรรมจอมปราชญ์ตนวิเศษตลอดถึงองค์ปู่พญานาคศรีสุโธ ยาศรีปทุมมาปู่สัตนาคราชปู่สัตนาคปู่อนันตนาคราชปู่ผู้ชงนาคราชปู่นาโคยานาคีทั้งหลายตลอดถึงพระยานาคพุทธลินปู่นาคดำปู่นาคคำทั้งหลายตลอดถึงจงแผ่กระแสความนาศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาเป็นพิธานในพิธีในวันนี้พวกข้าพเจ้าได้กระทำพิธีบวงสรวงในวันนี้หากพวกข้าพเจ้าประกอบพิธีขอให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ตลอดถึงลูกถึงหลานขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่าได้มีอันตรายมาแพร่พันในเขตพระธรณีสารที่ข้าพเจ้าได้กระทำตามพิธีประเพณีบรรพสายจารีโบราณขอให้เจ้าภาพทั้งหลายตะลึงพวงทั้งหลายที่มาร่วมพิธีที่มาก็ดีไม่มาก็ดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีจงอยู่เกษมสำราญทุกอริยบททุกเมื่อเทนสาธุสาธุสาธุ โอมนมัสการรังวันทามิกัจฉลมหาเลิกอิสิพุทธมนต์คบมุนีวิศวามิตรครูมันีเทวาอาจารยมหาตมโยคีเอหิเอหิมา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 ข้าพเจ้าจะไหว้ครูเทวาที่ท่านทั้งหลายทรงประทานเวทมนต์ดลคาถาอีกสัพพวิชานาการและไสยศาสตร์ที่ท่านประสิทธิ์ประสาทมาลูกขอลำลึกถึงพระมุนีผู้เรืองเวทคนปกเกตสาวาวันนี้ข้าพเจ้าจะไหว้ครูผู้ทรงศีลทั้งหมดทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พัน องค์อันทรงพระคุณผู้เจนจบพระเจเวททั้งครูเพชรฉลุกันนักสิทธิวิทยาธรอีกทั้งนักปราชญ์เมธีโยคีชีปะขาวสารพัดวิชาขอเสด็จลงมาอำนวยพรให้พิธีบวงสรวงในวันนี้อันยิ่งใหญ่ขอให้คมมาปรารถนาขอให้เทพไทยบรรดาพรล้ำเลิศขอเชิญพรหมธดาเทวราชผู้สถิตสถานบนเทียนสวรรค์ขอเชิญองค์พรหมาพรหมสัมปติอภัสรพรหมท้ามหาพรหมสุทัศสาสุทัศสีพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนารายณ์พระโยคีชีปคาพระกูเท่าเก่าก่อนครูพักละจำบรมครูทั้งหลายตลอดถึงพระแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระคงคาแม่พระประสบท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศพระเทวบาลทั้งแปดทิศข้าพเจ้าทั้งหลายได้แก่ทำบสีไว้รับรองซึ่งทำด้วยตองกล้วยบานีเสียบด้วยเข็มหมุดขอให้สิ่งละลายกลับกลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสิ่งอัปมงคลขอให้พระคู่บันดาลดลไปด้วยดี ตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองดวงวิญญาณสิทธิ์ปู่ย่าตายายผู้ที่ปกปักรักษาในเขตพระธรณีสารแห่งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีจงมาประสิทธิ์ประสาทพรในแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดถึงเจ้าภาพใบสีบูชา